สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปนิมมานเหมินท์ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปเราต้องทาลิปสติกก่อน ฮะ
ขี้แล้วติดไฟแดง
ปวดขี้ติดไฟแดงนะคะ เราเพิ่งกินข้าวร้านข้าวนึ่งมาเมื่อกี้ วัดวิดูจะโลกจีรัส แต่ว่าเราจะมาทาลิปสติกกันนะคะ วันนี้เราจะทา 3CE นะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันก่อนหน้านี้ โอเค อันนี้จะเป็นสีแดง เราเป็นคนชอบสีแรงๆ นะคะ อ๋อ เราบอกผิด อันนี้ไม่ใช่สีแดง นี่มันสีส้ม
อันนั้นรถทัวร์คือย่าน
ไม่ย่านหรอก
เอาละ เอาไปเลี้ยวเลย
ตรงพู้น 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 เอา กล้องมัน รถมันเลี้ยว แล้วกล้องมันฟุบลงเมื่อกี้ แม่มองไม่เห็นเลย แล้วเห็นหน้ากูจ้อย ชิดขวา คือว่าชิดขวานำรถเมล์ มันต้องเลี้ยวขวา
อ๋อ เดี๋ยวคันนี้ดาวเนี่ย เดี๋ยวมันจะใส่ เดี๋ยวมันจะขวา
บ่เป็นหยัง รถเชียงรายเขาบ่ด่าหรอก นี่นะคะ คนขับรถของเรานะคะ ชื่อพี่ปุ๋ยนะคะ ไอจีก็ปุ้มปุ้ยนะคะ เฟซบุ๊กก็จีวันชิน นี่นะคะ ขับรถไปค่ะ อย่ามาโบกมือค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเราสองคนนะ วันนี้เราก็จะมาแบบใสๆ อะค่ะ ก็วันนี้
ใกล้เฮาเลยมันยาก
ใช่ ไม่มีรถมาใกล้เรา เพราะว่าเราก็ค่อนข้างขับรถมืออาชีพ แล้วก็วันนี้เราจะขึ้นดอยไปดอยสุเทพกัน ไปกับครอบครัว ขึ้นรถแดง เหมารถแดงขึ้นดอย และเดี๋ยวยังไงเราจะมาถ่ายรูปดอยสุเทพให้ดู โอเคไหม เดี๋ยววันนี้เราไปก่อน เราจะไปนิมมาน โอเคไหมคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ